สวัสดีครับทุกคนมามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังนะครับ พอดีได้หนูนะครับเฮาไปหาหนูมาได้นะครับเฮาย่างแล้วนะครับย่างหามๆนะครับเฮาสิสับก่อนนะครับสับแล้วเฮาสิไปผัดนะครับสับละเอียดละเอียดแล้วสิไปผัดนะครับเอา มาเริ่มกันเลยนะครับ เฮาย่างก่อนนะครับ พอย่างได้ที่แล้วเฮาสับนะครับ ก็บ่แม่นว่ายังสุกคักครับแต่ว่าก็สุกนะครับ สุกแล้วเฮาจะมาสับสับแล้วผมสิ ไปเฮ็ดเมนูผัดกะเพรานะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ หนูก็เฮาไปหายิงมานะ มันอยู่นะครับมันอยู่ หนูก็ มันขนาดเลยนะครับ หนูหลังจากที่เฮาย่างแล้วนะครับสุกในระดับหนึ่งแล้วเฮามาสับนะครับ เพื่อจะไปผัด ผมจะไปผัดแห้งๆนะครับ ผัดกระเพรานะครับ เอาได้ที่ครับ ในการ ใส่ถ้วยนะครับ การแล้วนะครับ เอาไปผัดกันเลยนะครับ หนูย่างแล้วนะครับนี่ย่างแล้วมาสับนะครับสับเสร็จแล้วสิไปผัดแล้วนะครับ เรียบร้อยสับเรียบร้อยเตรียมทำเมนูผัดกะเพราหนูนะครับต้องเตรียมผัดนะครับ พอดีเรา ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับ มา เมนู ผัด กะเพราหนูนานะครับผัดคั่วแห้งนะครับ ผัดกะเพรานะครับนะ แบบแห้งๆนะ ใส่ลงไปครับเครื่องข้าวตำเลย ใส่เครื่องลงไปหอมๆ เอากระดิกขัว เครื่องก้อนนะครับให้เขาหอมก่อน วัตถุดิบเราเตรียมไว้แล้วนะครับนี่ หนูอบก่อนนะครับสุกแล้วนะครับสับมาผัด ใส่ลงไป ก็เป็น หนูที่อบแล้วนะครับสุกแล้วนะครับจังเอามาผัดนะครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับ คุณชู ใส่ลงไป ใส่ลงไปน้ำปลาเหยาะสักหน่อย นะครับ ใส่ซอสด้วย เพื่อความแซ่บ ขาดเสียไม่ได้ก็คือครับน้ำมันหอย แซ่บแน่นอนแบบนี้ ใส่ลงไป ถั่วฝักยาวกับ ใบมะกรูดซอยนะครับ ใส่ลงไปเลย โอเคนะครับ รอให้ผักสุกสักหน่อยนะครับ เราก็จะใส่กะเพราก็เป็นอันเสร็จนะครับ จัดไปครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้ที่แล้วนะครับกะเพราเตรียมไว้แล้วนะครับมา เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับ คั่วแห้งๆนะครับ ใส่กะเพราลงไป ใส่กะเพราแล้วนะครับขั้นสุดท้ายแล้ว นี่แห้งๆนี่แหละครับ น่ากิน เบิ่งเอาโลดครับสุดยอดแบบนี้ น่ากินมากๆเลยครับแบบนี้ โอเคได้ที่ครับน่าจะ สุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ต่อไปครับสุกแล้วครับ ครับมื้อนี้เบิ่งดูเราได้เมนูหยังนะครับเมนูผัด เผ็ด หนูนานะครับหนูซึ่งเราไปหามาได้นะครับไป สั่นตอกมาได้นะครับมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับมื้อนี้ก็ได้เมนูผัดเผ็ดนะครับผัด ผัดนะ โอเค น่าจะได้ที่แล้วนะครับมามาครับกินนำกันนะครับผัดหนูนานะครับ กินกับข้าวสวยๆข้าวสวยร้อนๆนะครับจัดไป แซ่บแน่นอนแบบนี้ ตักเลยนะครับ กินกันบัดทีนี้ เรียบร้อย สวยๆนะครับ ไปครับมากินข้าวนำกันนะครับผัดเผ็ด ผัดกะเพราหนูนะครับแซ่บๆแน่นอนแบบนี้นะครับ